สองพี่น้องขาแดนซ์พร้อมแล้วนะคะ กระต่ายกระแตกับเพลงล่าสุดเมรีค่ะ
ครับผม
สุริยาเลื่อนลาลับสุดคณานับ เนิ่นเนินปีณริมฝั่ง มหานาทีพระรถเมรีรำรีรำไร สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้โอ้กำมา แต่ปางไหน อยู่ลัดลัดแล้วก็มาพลัดพรากไปแม่พวงมาลัยกลุ่มอุราเคยถนอมหอมเรื่อรื่นจากไปเป็นอื่นเสียแล้วนะเมรีหมดหวังแล้วก็มานั่งโศกาฟูมฟายน้ำตา หลั่งไหลนองชมยุพิน เอ่ย ปินนารีทุบอกชกตี ปากรำร้องว่าพัดสดาไม่หันหน้ามามองรักหลุดลอยละลอง ลอยไป พระรถตอบถอยเจ้าอย่าน้อยใจนักเมรีเฮือเป็นยักษ์จากอยู่ชะไหนพี่เป็นมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ขวัญตาแทบอาสันใจรักมัน ไม่จืดจางเศร้าโศกโศกา ไม่ไหววางหมดหนทางจะติดตามด้วยทะเล กันคว้างนาหมดปัญญา แม่นงรามกูตะโกนจนกองน้ำบาปเวรหรือกรรม แล้วจอมใจแม้นพี่ไม่กลับ มารับขวัญขอถวา ที่วัน ไม่หวั่นไหวนางก็พลัน กลั้นใจตายน่าเห็นใจ แม่นงเยาว์เขาข้างเดียวข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึง อับอายเขาไม่ส่องกระจกและชะโงกดูเงา ว่าตัวของเรา ต้องเจียมตนอยากเจอรักแท้ที่แน่วแน่นอนนะพี่จะบอกให้น้องรักเอาบุญสักคนลองรักกับพี่ที่ไม่มีอับจนเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคนใจดีเจ้าจะสุขล้นเพราะพี่เป็นคน ใจ เดียวเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บมากแซ่บมาก
อยากจะชมแดนเซอร์ด้วยแดนเซอร์ inner ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแดนเซอร์
แดนเซอร์มานี่ก่อน
กิ๊บบอกว่าช่วยให้แดนเซอร์อยู่หน่อยเพราะว่าตั้งแต่
กิ๊บบอก
ดูรายการมานี้ไม่เคยเห็นแดนเซอร์กลุ่มไหน inner เยอะขนาดนี้มาก่อน
แดนเซอร์แบบเกาหลีมาก inner แบบ ชอบ
เด้งมาก
ที่สุด
ขาดคนหนึ่งด้วยนะแดนเซอร์เนี่ย
ยังไง
ไอ้น้องชายไม่มา
อ๋อ
ตื่นไม่ไหว
จริงๆอ่าจริงๆแล้วน้องชายเนี่ยเขาชอบเต้นแต่ว่าจริงๆในมิวสิกวิดีโอเนี่ยแดนเซอร์ทีมนี้จะเป็นอ่าตัวจริงก็คือเต้น
ครับ อืม
ก็น้องๆจะเป็นอ่าฮิปฮอปที่หนึ่งของประเทศไทยค่ะ
แดนเซอร์ต้องเป็นแบบนี้
คัดเองหรือเปล่าคัดเองหรือเปล่าแดนเซอร์เนี่ย
จริงๆอ่ะร่วมงานกันตั้งแต่เพลงตืดแล้วค่ะโอ้โหเต้นกันสุดยอดมาก
แต่แต่ปรับปรุงนิดนึงหัวนมดำทุกคนนะ ไม่เอานะวันหลังไม่มามาไม่เอาดำแบบนี้นะ
เมื่อกี้ตอนเต้นไงเห็นเห็น feeling ออกมาให้ทุกคนเลยนะ
จริงๆ
กระแต-กระต่ายทุกคนออกมา
จริง
นี่แปดโมงเช้านี่จัดเต็มขนาดนี้
ใช่แล้ว
ถ้าสามสี่ทุ่มนี่มันจะขนาดไหน
สุดๆเลย
กระต่ายขนาดไหน
มาก
ก็จริงๆ ถ้าสมมติตามคอนเสิร์ตเราจะเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
อ่า
ไม่แต่พูดถึงทั้งคู่เต้นแบบแข็งแรงมาก
สุดยอดมากเลย
เต้นดีมากอันนี้ปรบมือให้เลย inner ดีทุกคน
เช้านี้เนาะเช้านี้เดี๋ยวก่อนนะครับ เอ็ม วี No Bra ใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เห็น เอ็ม วี No Bra No Bra จริงปะคะ
จริง ๆ แล้วหลาย ๆ คนคิดว่า no bra ใช่ไหมแต่ว่ากระแต save ดีมากค่ะ คือจริง ๆ ต้องยกความดีให้ costume
จ้า
เพราะว่าจริง ๆ เป็นมีมีบรา แต่ว่าเป็นแบกตรงกลางแล้วก็มันเป็นสีเนื้อเป็นเกาะอกค่ะแล้วด้วยความที่แบบว่าเอออยากให้ดูมีอะไรก็เลยเอาผมมาปิดปิดๆอะไรอย่างงี้จริงๆ
ครับ
แจ็คนี่น้ำลายไหลเลยนะแจ็คนี่น้ำลายไหล
จริงๆซีนนี้ซีนนี้จริงๆต้องเป็นกระต่าย
นี่ชอบมาก
ต้องเป็นกระต่ายนะคะ
ร้อยโล
ใช่ค่ะ
ร้อยโลเลย
ไม่จริงๆแล้วเขาเรียกว่าคอนเซปต์นี้ต้องเป็นหนูโชว์แต่ว่าด้วยความที่ถ้าหนูโชว์ปุ๊บของหนูมันจะไม่แค่นี้นะคะของหนูมันจะพอปล่อยปุ๊บมันขนาดนี้ กลัวมันปิดไม่มิด
เขาเขาเขาเลยเรียกว่าเป็นยานยานแม่นะ
เหมือนเหมือนที่ เหมือนที่อยู่ระยองเลย
เราเป็นยักษ์อะไรยักษ์วัดแจ้งหรือยักษ์วัดโพ
ไหนดูท่านี้หนึ่ง
เป็นยักษ์เบรีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเราเราน้ำหนักเท่าไหร่นะ
ร้อยโล
ร้อยโลแจ็คเท่าไหร่แจ็คเท่าไหร่
แจ็คเท่าไหร่บอก
ร้อยยี่สิบสามแล้ว
อันนี้หนักกว่าเรา
หนักค่ะ
ไม่มากไม่น้อยกว่าร้อยเลย
ค่ะประมาณแต่ว่าเคยเคยอ้วนกว่านี้ประมาณเต็มที่ร้อยสิบห้าแล้วก็เคยตัวเล็กเท่านี้เลยค่ะ ใช่
เอาทำไมเราอ้วนขึ้นอ่ะ
แล้ว
ตัวเท่ากัน
ตอนนั้นไปทานยาลดความอ้วนค่ะก็เลยโยโย่ใช่ค่ะ
ครับ
เลือกยาลดความอ้วนไม่ดีมันจะโยโย่ได้
ไม่แต่อยากจะบอกว่าถึงแม้ร้อยโลแต่เตะสูงมากนะจ๊ะ
ทำไปเล่นทำไปเล่น
ลองเลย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 
เป็นนักมวยเก่าเป็นนักมวยเก่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เตะแล้วเอาเลยหัวพี่แจ๊คเลยนะ
เอาเลย ได้เหรอ
เดี๋ยว
ได้ได้
เอาเลย
ขาเธอสั้นเดี๋ยวก่อน
เออเตะสุดอ้าว
อีกทีได้เปล่าอ่ะเอาให้โดนได้ไหม
ย่องเลยนี่
อีกทีให้โด
พอเขาเตะก็ย่อง
หนึ่งสอง
เลย
สองหนึ่งสองสามเฮ้ย
เดี๋ยวแล้วลองลองลองเตะแล้วค้างได้ไหม
ยังไม่โดนเลย
ขาค้างตรงกลางนะ
มันยกขาสูง
หนึ่งสอง
โดนมือโดนมือโอเคโดนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สนุกมากเลยเหมือนดูโชว์อะไรเลยอ่ะ
เหมือนเหมือน มันไม่เหมือนมวยมันเหมือนช้างมาเล่นกันนะ
ผมว่าคุณสองคนเนี่ยไปเปิดโชว์ได้เลยนะ
จริงเหรอฮะกายกรรมใช่ไหม
แถวแถวสุรินทร์เนี่ยแหละ น่ารักมาก
ฝากด้วย
ถ้าตัวไม่เอาขอเป็นอ้อยแทน อ่ะเป็นไงฮะ
ก็
หน่อยดีกว่า
ตอนนี้ก็ยอดวิวนะคะเพิ่งเพิ่งออกไปประมาณ สามอาทิตย์ตอนนี้ สิบสอง ล้านวิวแล้วนะคะขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้กำลังทำกิจกรรม cover เพราะว่าหลังจากที่ปล่อยมาเนี่ย คน cover ท่าเต้นประมาณร้อยกว่าคลิปแล้วค่ะ
เยอะมาก
เยอะมากก็เลย
จะมีกิจกรรม
จะมีกิจกรรม
เป็นเหมือนประมาณว่าให้ cover เพลงของเรานะคะแต่ว่าถ้าใครยอดวิวสูง
ครับ
สูงที่สุดนะคะ คนนั้นก็จะได้เงินรางวัลจากเราสองพี่น้องไป
ใช่ได้รางวัล
เต้นเต้น cover
ใช่แล้วค่ะ
แล้วไปอัพโหลดที่ไหนยังไง
YouTube ค่ะ
ลง YouTube แล้วเดี๋ยวเราจะมีคนคัดเลือกแล้วก็เข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook ทางอาสยามหรือว่า YouTube อาสยามได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องฝากติดตามด้วยเพราะตอนนี้ก็ cover กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตั้งใจมากนะคะ
ต้องมีแดนเซอร์เยอะๆแบบนี้ไหมหรือยังไง
ยังไงก็ได้แต่ขอให้ยอดวิวคุณแบบดูแบบทะลุใครแซบก็น่าจะทะลุอ่ะตอนนี้แบบมียอดวิวบางบางอันสี่ห้าแสนแล้วค่ะ อันนี้เฉพาะคนที่ cover ดูกันแบบเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจด้วย
คุณกิฟ inner มาไหมวันนี้ inner มาไหม
ถามอย่างเดียวเลย
ไหนอะทำไมหรอ
นางชอบนางชอบ
เป็นไร
ตอนกระต่ายเตะนาฬิกาเกือบแตกอ่ะโหแล้วเช่ามาแพงด้วย โรเล็กเช่ามาแพงด้วย
โรเล็กเกือบไปแล้ว
ค่ะตอนนี้
มีโปรเจกต์อะไรไหมฮะ
ก็จริงๆ เพลงนี้ค่ะอยู่ในโปรเจกต์ของ The Man City Lion Project ก็คือเป็นเพลงเก่าๆ ของพ่อชายเมืองสิงห์นำมานำมาทำใหม่นะคะ เป็นการ cover โดยพวกเรา
ใช่ แล้วก็มีศิลปินอีกหลาย ๆ ท่านเลยที่อยู่ในค่ายอาร์สยามค่ะ
ต้องฝากขอบคุณด้วยนะคะสำหรับแฟนๆนะคะยังไงก็ฝากติดตามนะคะกับเมรีด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ไหนไหนอยู่บนเวที inner จัดเต็มขนาดนี้ เต้นปิดเข้าโฆษณา
เดี๋ยวสอนด้วย
ขอเต็มเต็มเลยขอเต็มเต็ม
เอาพี่พี่เต้นด้วยกันพี่จิบ
สุริยาเลือนลา
จีบแล้วสะโพกไปค่ะ
นับนานๆปี
อันนี้เป็นท่าแบบท่าท่าฮุกของมันเลยนะคะเมรี
นะเดี๋ยวเป็นท่าง่ายๆอันนี้
สำเนียงน้องรำร้องว่า
คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
กดตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิ ไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
อ้าว ไม่ไม่ไม่กด
ไม่เอาไม่เอา
กดเดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอา กดเถอะ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ
กดก็ได้อะ
อ่ะงั้นกดกดอ่ะกด